ปลูกถั่วฝักยาวในลังโฟมเด้อค่ะ ลังโฟมเก่าๆ น่ะนะ นี่ เอามาปลูกถั่วฝักยาวได้เนาะ เบิ่งแหน่ นี่ ถั่วฝักยาวเนาะนี่เนาะ ปลูกในลังโฟมเก่าๆ นี่ล่ะ นี่ เฮาบ่จำเป็นต้องเอาลงดินเนาะ เฮาปลูกในลังโฟมในหยังไปนะ แต่ว่าปลูกลงดินก็ได้นะ นั่นนะ อันนั้นก็คือปลูกลงดินเนาะค่ะเนาะ ถั่วฝักยาวเนาะค่ะเนาะ ถั่วฝักยาวนะ เฮากะสามารถปลูกในดินก็ได้นะ ปลูกในลังโฟมก็ได้ ในภาชนะเก่าๆ นั่นล่ะ นี่ นี่ มาเบิ่ง มาเบิ่ง ปลูกในกระสอบในหยังก็ปลูกไปเนาะ นี่ ถั่วฝักยาวในลังโฟม ถั่วฝักยาวในพื้นดิน เดี๋ยวก็ได้กินแล้วเนาะค่ะเนาะ ปลูกไปนะ มีหยังก็ปลูกไป พอได้อยู่พอได้กินเนาะค่ะเนาะ ปลูกใส่หยังก็ปลูกไปนั่นล่ะ พืชผักสวนครัว ปลูกไปเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็พามาเบิ่งปลูกถั่วฝักยาวในลังโฟมเนาะค่ะนี่